สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้ค่ะในวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 พี่น้องคะช่วงนี้บ้านเราก็มีฝนมาสักนิดนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเรามีประกาศคำเตือนนะคะว่าพี่น้องในพื้นที่ในมั่งนะคะ จะมีฝนตกหนักนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะเราไปไล่ข้อมูลเพื่อมาประกอบการพยากรณ์กันก่อนค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นที่ระดับที่1เหมือนเดิมค่ะช่วงนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงค่ะหรือว่ามวลอากาศเย็นอีกระลอกนึงนะคะก็ได้แผ่ลงมาถึงค่ะประเทศจีนตอนกลางนะคะแล้วก็แผ่ปกคลุมอยู่ในบริเวณของประเทศไทยตอนบนค่ะแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะคะทำให้บริเวณโซนนั้นนะคะพี่น้องคะช่วงนี้นะคะก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกบางในพื้นที่นะคะในส่วนของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันนะคะก็คงยังพัดปกคลุมอยู่ในระยะนี้ค่ะแล้วก็พี่น้องคะช่วงนี้ที่พี่น้องเห็นเป็นเส้นสีส้มๆเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าร่องมรสุมนะกระผาดผ่านค่ะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะเข้าสู่ค่ะเป็นย่อมนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ค่ะความกดอากาศต่ำค่ะที่อยู่ในบริเวณของช่องแคบมาลากาแถวๆบริเวณของประเทศมาเลเซียนะคะ ทีนี้ก็มาเล่นกันให้ชัดๆค่ะดังที่บอกนะคะพี่น้องคะตัวนี้ค่ะร่องมรสุมตัวนี้ค่ะพี่น้องคะไม่ไปไหนเลยนะอยู่ที่ภาคใต้ตอนล่างมั่งตอนกลางมั่งนะคะในส่วนของวันนี้ค่ะอยู่ที่ตอนล่างนะคะทำให้ค่ะพื้นที่ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่งค่ะพี่น้องคะที่นี่ค่ะพี่น้องคะมาเลขคำเตือนค่ะดังที่ได้บอกนะว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่นะคะพี่น้องฟังค่ะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณโซนสีแดงค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาค่ะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เหล่านี้ค่ะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะในส่วนของพี่น้องที่อยู่ในโซนสีเหลืองค่ะพี่น้องที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดชุมพรค่ะปัตตานียะลานราธิวาสค่ะก็จะมีฝนตกหนักได้เขตบางแห่งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็ให้พี่น้องที่อยู่ในบริเวณเสี่ยงภัยของพื้นที่ดังกล่าวนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะวันที่4จนไปถึงวันที่6นะคะ ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้ด้วยนะคะและก็น้ำล้นตลิ่งเหมือนกันค่ะพี่น้องคะโอเคค่ะมาต่อกันที่ลักษณะอากาศวันนี้ค่ะมาที่ภาพถ่ายดาวเทียมมีมาวารีค่ะที่เวลาที่90 นาทีนะคะวันนี้ก็จะเห็นในว่านะคะภาพถ่ายดาวเทียมก็จะ ตรวจพบกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะมาเลยค่ะเป็นเมฆฝนนะพี่น้องนะพบได้ในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะและก็ในบริเวณของพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างนะคะบริเวณนี้และก็ก้อนนี้ค่ะพี่น้องก็ขาเป็นเมฆที่ว่าแสดงของกลุ่มฝนบริเวณของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณของช่องแคบมาลากาค่ะ มาตอนที่ข้อมูลเรดาร์ชุมพรค่ะวันนี้นะคะทางภาคใต้ตอนบนค่ะก็ตัวแม่บกลุ่มฝนนะคะเพราะว่าในทางตอนบนนี้ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าดังที่บอกไว้นะคะแต่ว่าจะมีฝนมั่งนะคะในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเป็นฝนอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ ในส่วนของเรดาร์สทิงพระค่ะวันนี้ก็มีฝนมาสักนิดนะคะเป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองเลยค่ะปกคลุมในพื้นที่ของทะเลอ่าวไทยนะคะและก็ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตั้งแต่อำเภอขนอมศรีชนค่ะนะคะท่าศาลานะคะอำเภอเมืองปากนังนะคะเฉียนใหญ่แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพวกนี้ค่ะก็จะมีกลุ่มฝนค่ะปกคลุมในพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็พบในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะจังหวัดสงขลามั่งค่ะในบริเวณของอำเภอรัตภูมินะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นค่ะพี่น้องค่ะบริเวณของจังหวัดปัตตานีนะคะกลุ่มฝนวันนี้ค่ะมีแนวโน้มนะคะจะขยายตัวออกค่ะจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะพี่น้องนะแล้วก็จะขยายตัวออกเป็นพื้นที่กว้างนะคะเข้าปกคลุมในพื้นที่ต่อไปค่ะ มาต่อกันที่รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างค่ะอุณหภูมิสูงสุดเรียกว่านะคะวัดได้ 33.2 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ และการอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะเราวัดได้ 17.0 องศาเซลเซียสค่ะที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาต่อกันที่ฝนเรียกว่าค่ะพี่น้องคะเป็นปริมาณฝน24 ชั่วโมงนะคะตัวตั้งแต่ตี 7 ว่าเช้าเลยว่าจนถึงตี 7 ว่าเช้าวันนี้ค่ะเรียกว่าค่ะภาคใต้บ้านเรานะคะก็จะมีฝนอยู่ในโซนทางภาคใต้ตอนล่างนะคะคือตั้งแต่เนี่ยค่ะพร้อมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะเป็นฝนที่อยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยไปจนถึงฝนตกหนักนะคะหนักก็คือสีแดงๆค่ะพี่น้องคะว่าได้มาที่สุดนะ 67.5 มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดยะลาค่ะ เอาละค่ะทีนี้มาเลยการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะดังที่บอกนะคะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่ะก็ปกคลุมในพื้นที่บ้านเรานะคะ แล้วก็ประกอบด้วยค่ะโรงมรสุมค่ะผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะทำให้ค่ะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางแห่งนะคะแล้วก็ย้ำกันอีกทีพี่น้องคะส่วนมากอยู่ทางตอนล่างของภาคนะคะ ที่นี่ค่ะมาเลยในรายจังหวัดค่ะวันนี้นะคะจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบนะคะก็จะมีเคมีบางส่วนนะคะแล้วก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะวันนี้มีสัญลักษณ์มาไหมนะพี่น้องนะวันนี้นะคะเป็นตัวการ์ตูนนะหมายถึงว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะในส่วนของจังหวัดชุมพรค่ะมีฝนสักอีนะคะก็อยู่ที่ 20% ของพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าด้วยค่ะจังหวัดสุราษฎร์วันนี้ค่ะมีฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะวันนี้นะคะมีฝนอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ค่ะและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ค่ะมาเลยค่ะไม่อุณหภูมิค่ะวันนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดออกขาดไม่ว่าอยู่ที่ 18-25 องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดนะคะวันนี้เราก็คาดหมายว่าอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียสค่ะมาต่อด้วยคลื่นลมค่ะวันนี้นะคะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับพัดปกคลุมในพื้นที่บ้านเรานะคะทำให้ค่ะทะเลบ้านเรานะคะคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรค่ะเพราะฉะนั้นค่ะขอให้พี่น้องนะคะชาวเรือชาวประมงนะคะออกเรือได้นะพี่น้องนะแต่ว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือในระยะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอะค่ะ โอเคค่ะทีนี้มาต่อกันโดยขาดไม้สภาวะอากาศ7วันข้างหน้านะคะคือเริ่มตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่10นี้ค่ะเรามาเดินวันที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนบนก่อนค่ะคือตั้งแต่พี่น้องจังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพี่น้องคะวันนี้ค่ะดังที่บอกค่ะฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่นะคะแต่ว่าต่อเช้าต่อรือค่ะฝนเพิ่มสักนิดนะอยู่ที่ 60% ของพื้นที่ค่ะและการในช่วงของวันที่7จนไปถึงวันที่10นะฝนลดลงค่ะอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็มาต่อกันด้วยพี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนล่างค่ะคือตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะคะพี่น้องคะวันนี้ต่อเช้าต่อรือค่ะพี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนล่างค่ะฝนมาสักนิดนะอยู่ที่ 70% ของพื้นที่เลยค่ะดังที่บอกค่ะก็ให้พี่น้องนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักด้วยนะแล้วก็วันที่7ค่ะไปจนถึงวันที่10นะคะฝนลดลงนิดเดียวค่ะเหลืออยู่ 60% ของพื้นที่นะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็เข้าจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงมรสุมบ้านเรานะคะถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมาหาโบเราค่ะไม่ต้องไปเชื่อข่าวหรือไรนะพี่น้องนะโทรมาหาโบเราได้เลยค่ะที่เบอร์ค่ะ074-311-760นะย้ำอีกทีค่ะพี่น้องค่ะจดค่ะพี่น้อง074ค่ะ311-760นะคะและก็อย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะฝากกันทุกที่พืชนะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกดแชร์นะคะกด Subscribe ให้พวกเรานะวันนี้ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอลาไปก่อนค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ต่อเช้าแล้วนะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน